ภรรยาเอสกันตพงศ์เศร้าได้รับข่าวร้ายสูญเสียคนในครอบครัว ในขณะที่สามียังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เรียกว่าเป็นมรสุมชีวิตเลยก็ว่าได้สำหรับคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสกันตพงศ์บำรุงรัก และครอบครัวหลังหนุ่มเอสต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานกว่า1 เดือนจากอาการวูบหมดสติ กลางงานอีเวนต์เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมา ล่าสุดคิตตี้ก็ได้โพสต์เศร้าอีกครั้งหลังได้รับข่าวการสูญเสียคนในครอบครัว โดยเธอก็ได้โพสต์ภาพ และข้อความผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ส่วนตัวว่า Already a month in hospital that we are fighting by your side, and then the family get hit with another tragic news. We will miss you dearly ลังออส1 เดือนในโรงพยาบาลที่เรากำลังต่อสู้เคียงข้างคุณ จากนั้นครอบครัวก็ได้รับข่าวที่น่าสลดใจอีกครั้ง พวกเราจะคิดถึงคุณลุงออสที่รัก อีจันบันเทิงก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอให้คิตตี้และครอบครัวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้อย่างเข้มแข็งนะคะ